ค่ะสวัสดีนะคะ พี่อ้อยนะคะ จากสงวนพงษ์ TRACTOR ค่ะนิวฮอลแลนด์นครราชสีมา ขอต้อนรับเข้าสู่เพจนิวฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็ บ้านลูกค้านะคะที่อำเภอกำแพงแสนค่ะนครปฐมค่ะ ก็จะเห็นข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการส่งมอบค่ะ ของ รถ TRACTOR นิวฮอลแลนด์ค่ะ สงวนพงษ์ TRACTOR กับทีมงานสงวนพงษ์ TRACTOR นะคะ
ลุงขึ้นรถเดี๋ยว
ก็กำลังถึงขั้นตอนอธิบาย การใช้รถค่ะ การดูแลบำรุงรักษารถนะคะ
น้ำเลยครับ ไหน
วันนี้ก็มาไกลกันสักนิดนึงค่ะ มาจากโคราชเลยค่ะค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ก็ ดูแล ดูแลกันดูแลตัวเองกันอย่างดีละค่ะ
กด
แต่พอมาถึงบ้านลูกค้าก็พี่อ้อยก็ขออนุญาตเปิดผ้าปิดปากค่ะ ก็ตอนนี้
อันนี้
เดี๋ยวจะจำหน้าค่าตากันไม่ได้นะคะ บ้านลูกค้าก็จะทำ ฟาร์มวัวนมค่ะ แล้วก็รับรถรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ เพื่อมาใช้ในงานฟาร์มค่ะ ลูกค้าปลูกหญ้าเนเปีย
ตัวนี้จะเป็น
ค่ะไว้สำหรับเป็นอาหารสัตว์ค่ะ
อัตโนมัติ
ไว้ให้วัว
เวลาเราไปไถสวนไป
ก็ ทางลูกค้าก็ซื้อตรงอุปกรณ์เครื่องช็อปหญ้าไว้รอแล้วค่ะ แล้วก็จะมาใช้ร่วมการติดกับรถ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ตัวที่รับวันนี้ค่ะ
ขึ้น พอถึงหัวงานเราลงปุ๊บ
เดี๋ยวนะคะ เข้าไปดู
ตำแหน่งนี้
อ่า เดี๋ยวพี่อ้อยจะขออนุญาต แพนให้เห็นนะคะ ข้างหลังนี่นี่จะเป็น
ครับ
เห็นวัวเนาะค่ะ เป็นวัวนมค่ะ
ลง
ฟาร์มวัวของลูกค้านะคะ
ควบคู่กับตัวนี้
ครับจะใช้ควบคู่กัน
ค่ะ
อ่าในกรณีอย่างลุงตัวนี้
แล้วก็จะเห็นไกลๆนู่นจะเป็น
ลุงใช้ตัวนี้
แปลงหญ้าค่ะแปลงหญ้าเนเปียนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยจะขออนุญาตกลับกล้องให้เห็นกันชัดๆนะคะ
ยกธรรมดา ครับถ้าลุงไปยกตัวนี้ มันจะขึ้นสุด ขึ้นสุด
มันจะขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นอย่างเดียวเลยขึ้นขึ้นจนสุดลงสุด ไอ้ตัวเนี้ยถ้าลุงจะใช้ตัวนั้นปุ๊บลุงเอาล็อกไว้เลยครับ ครับหมุนล็อกไว้เลย กันมือเราไปโดน
อ่า ตอนนี้กำลังจะอธิบายเรื่องระบบต่างๆนะคะ
นะครับ ใช่เพราะบางที
ก็จะมีตรงระบบ Lipomatic
เราไปตั้งไว้มัน ไอตัวไอตัวนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ระบบ Lipomatic
มันยกขึ้นมาทันหลังคา
ค่ะระบบคลัตช์
มั่งอะไรมั่งเผื่อมันนั่นเนาะ
ค่ะ โดยเฉพาะรถรุ่นนี้จะใช้ดีในงานฟาร์มตรงที่
เราก็ save ไว้ตัวนี้เลยอย่าลืมนะ
เป็นระบบ double clutch ค่ะ
ครับเอาตัวนี้ไว้เลย
เป็น
ใช้ทำธรรมดา
คลัตช์สองชั้นค่ะ แยกกันระหว่างคลัตช์กำลังกับคลัตช์พี
ในกรณีเราจะยกนิดนึงเนาะปึ๊บมันขึ้นนิดนึง
ที โอ จะใช้ดีมากเลยค่ะ
ครับวางสุดมันก็ลงสุดตัวนี้
ทางพี่สวัสดิ์ตัดสินใจเลือกก็เพราะตรง
ธรรมดา ครับ
รถนิวฮอลแลนด์ของเรามีระบบ
นี่อัตโนมัติ
ตรงนี้คงไม่ได้ใช้เพราะมันไม่ได้ให้
double clutch นี่แหละค่ะ
ครับแต่นั้นละผมจะล็อกตรงนี้ไว้
อันนี้ก็จะเป็นทางครอบครัวของพี่สวัสดิ์
แต่เราผมจะเปิดให้ดูตอนทำงานเนี่ย
สวัสดีนะคะ <laughs> หนูกำลังไลฟ์สดอยู่ ขอบพระคุณค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทาง
กดตัวว่าง
ภรรยาของพี่สวัสดิ์แล้วก็เป็นลูกสาวแล้วก็หลานนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่อุดหนุน ทางรถไถนิวฮอลแลนด์ของสงวนพงษ์ TRACTOR ค่ะ เมื่อเช้าก็ออกกันตั้งแต่เช้าค่ะตตีสี่ค่ะออกมาจากโคราชค่ะออกมาจากโคราช มาที่กำแพงแสนนครปฐมค่ะเราวิ่งผ่านมาเส้น มิตรภาพค่ะ มาทางบางบัวทอง แต่ก็มา มาลงนิดหน่อยตรงทางเข้าบ้านลูกค้าค่ะ จะเห็นไกลๆนะคะ ทางตัวรถค่ะสวยงามมากค่ะวันนี้ทางพิศวัตรรับ เอ่อ นิวฮอลแลนด์ TT สามจุดห้าศูนย์ นะคะ ติดเฉพาะใบดันค่ะใบดันของ spt ค่ะ ใบดันของ spt เดี๋ยวพี่อ้อยให้ดูใกล้ๆนะคะ จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆค่ะเกี่ยวกับอุปกรณ์ของ spt นะคะเพราะว่าบางรายอาจจะมองว่าทำไมทางเราขายราคาประหยัดจังค่ะ แล้วการใช้งานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ค่ะ เรามีการรับประกันให้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงส่วนของหน้ากระจังนี้ทางร้านแถมให้ด้วยนะคะ
อ่า เวลาเราดับเครื่องเราก็ดึงตัวนี้ ครับ แล้วก็ปิดกุญแจ ครับ
ทั้งสองท้ายอ่ะ
ครับ
ทั้งสองชั้น
เดี๋ยวพี่ต้องลองขับเลยนะ
อันนี้ไฟเลี้ยว
ลองขับไปขับมา
ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเห็นตรงโครงหลังคานะคะทางพี่สวัสดิ์เลือก
อันนี้เปิดไฟ ไฟ ไฟต่ำไฟสูง
ไฟเบอร์สีน้ำเงินค่ะเรามีให้เลือกได้
อันนี้ไฟเหลือง
ว่าจะเอาสีขาวหรือจะเอาสีน้ำเงินค่ะ
อันนี้คันเร่งมือ
ก็จะเข้ากันกับสีของตัวรถ
ในกรณีเราจะให้เครื่องตัวนั้นมันปั่นเสมอเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งตัวนี้เราก็เร่งตัวนี้
ก็สวยไปอีกแบบค่ะสีขาวก็สวยไปอีกแบบ ตรงโครงหลังคาก็ทางสงวนพงษ์ก็จะจัดให้เป็นโครงหลังคาเหล็ก
มันจะปั่น ตามรอบ ที่เราตั้งไว้พัน
แข็งแรงค่ะติด
ห้า
ยึด
เป็นห้าร้อยสี่สิบ
ด้านในของตัวบังโคลนค่ะ
ระบบตัวนั้น จะอยู่ห้าร้อยสี่สิบรอบ
จะทำให้เรามีพื้นที่บนบังโคลนเหลือค่ะทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็
เราก็เร่งคันเร่งมือเลยขึ้นเปลี่ยนจะขึ้นมาอยู่ประมาณ
ให้ความแข็งแรงด้วย
ครับ รอบที่
ค่ะ
รอบที่ว่าเราจะต้องการให้มันปั่น
ให้ความแข็งแรงด้วย แล้วก็จะเห็น
ที่ตามสูตรนั้นเขาตั้งมา
ข้างล่างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตองดอบานะคะชุดลากจูงทางสงวนพงษ์ทำแถมให้ลูกค้าค่ะ
ว่าจะเอา พันรอบหรือว่าห้าร้อยสี่สิบรอบอะไรเงี้ย ครับ
นี่
ทำแถมให้เป็นของแถม
รถที่ประกอบแล้วรถประกอบไทย
อะไรครับ กรอบนอกครับตัวนี้
ประกอบนอกอ่ะ
<laughs> เป็นรถนำเข้ามาทั้งคันค่ะ รถนำเข้ามาทั้งคันเลย ค่ะ
ทีนี้
โรงงานจะอยู่ที่เมืองนอก
ประเทศ
ตัวนี้จะเป็นคลัตช์เทอร์โบ
ตัวนี้จะผลิตที่อินเดีย แต่ว่าทางบริษัทแม่เขาก็จะเป็นในเครือของนิวฮอลแลนด์ค่ะ
เวลาลุงจะใช้ตัวปั่น ครับ
ฐานผลิตแต่ละรุ่นจะมีหลายมีหลายประเทศ
ลุงดันมาหน้า
อ๋อใช่ใช่
ครับถ้าหยุดเหมือนเราเหยียบคลัตช์นี่ครับเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์รถจะหยุดใช่ไหม
ถ้าต้องห้าประเทศที่ผลิต
ค่ะ
อันนี้เหมือนกัน
ต้นทุนต่ำ ถ้าผลิตในไทยจ่าย
เราเหยียบตัวนี้ปุ๊บแล้วลงไปเข้าเกียร์ตัวนี้ตัวเหลืองนี่
<laughs> ค่ะ เพราะอุดหนุนหนูอีกคันนึงนะหนูได้มาเที่ยวอีก
เข้าเกียร์ตัวเหลืองนี้กลับหลัง หลังตัวนี้ปุ๊บ
<laughs>
เนาะ กดไปหลังนี่ มันจะเป็นรอบที่ว่าเดินหน้าถอยหลังได้
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนค่ะ
ตัวเครื่องพีโอ
อากาศค่อนข้างร้อน
มันจะไปหน้าถอยหลัง ได้ มาล่างนี้คือเลยนะ ไปหน้า
เดี๋ยวพี่อ้อยพาไปดู ตรงแปลงหญ้าของบ้านลูกค้านะคะแล้วก็ตรงอุปกรณ์ที่ลูกค้าสั่งมาไว้รอรถ ที ที สามจุดห้าศูนย์ ตัวนี้นะคะค่ะตัวนี้ก็จะเอามาติดไว้ไว้รองรับ ตรงเครื่องช็อปหญ้าที่พอเวลาเครื่องช็อปหญ้า ทำงานนะคะมันก็จะสับย่อยแล้วก็พ่นลงมาใส่ตรงเทรลเลอร์ตัวนี้นะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลง หญ้าของบ้านลูกค้านะคะ ก็จะมีเรื่อยๆค่ะตรงลูกค้าที่ทำตรงฟาร์มโคนมที่มาอุดหนุนรถนิวฮอลแลนด์ค่ะด้วยสเปครถด้วยคุณสมบัติของรถ นิวฮอลแลนด์ เหมาะกับอุปกรณ์ที่ใช้ในงานฟาร์มนะคะ ลูกค้าก็มั่นใจในตรงนี้อันนี้นะคะจะเห็นตรงวัว ฮัลโหล ฮัลโหลขออนุญาต มาเยี่ยมเยือนหน่อยนะคะอุ้ยแต่ละตัวดูมองดูมองพี่อ้อย เราเป็นมิตรกันนะ เราเป็นมิตรกันนะคะ โอ้ยวัวแต่ละหลายตัวมาก ข้างหลังก็จะเป็นแปลงหญ้า เนเปียนะคะ สำหรับลูกค้าที่ทำฟาร์มส่วนมากเขาก็จะปลูก ปลูกหญ้าเองเอาไว้ทำเป็นอาหาร นี่ค่ะที่จะเห็นนะคะ มันอันนี้น่าจะเป็นทางลูกค้าซื้อซื้อเครื่องเอ่อสับมือค่ะ เหมือนสับแล้วก็มาให้บัวแต่ต่อไปนี้ทางลูกค้าก็จะมีรถแทรกเตอร์แล้วก็ติดเครื่องช็อปหญ้าแล้วก็จะ สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล อร่อยไหมคะอร่อยไหม อร่อยไหมเอ่ย เดี๋ยวต่อไปคุณพ่อเขาจะมีอาหารที่อร่อยกว่านี้ให้พวกหนูๆทานแล้วนะ พอมีต้องอุปกรณ์ทุ่นแรงค่ะ มาสับหญ้าให้ละเอียดแล้วก็สามารถที่จะผสมหัวอาหารผสมอะไรให้กับ พวกหนูๆทานนะคะ ดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ ก็จะไปเรื่อยๆค่ะทางเขตต่างพื้นที่นะคะเนาะค่ะ พี่อ้อยก็จะไปเรื่อยๆจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ก็มาพาไลฟ์สดให้ รีวิวให้เห็นเขตพื้นที่ ทำการเกษตรของแต่ละพื้นที่กันนะคะ นี่จะตัวนี้เครื่อง สับหญ้าค่ะ แต่ต่อไปก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานแล้ว ค่ะนี่ตรงนี้ตัด ลูกค้าตัดเอามาไว้รอทอที่จะสับให้วัว ใส่รถเอาไว้ แล้วก็ทอยใส่เครื่องเลยค่ะ
ได้ได้ ตามรอบเกียร์ รอบ
ทางทีมงานน้องเอก็กำลัง อธิบายนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานของรถเพราะว่ามันสามารถใช้ได้หลากหลายมากสำหรับรถรุ่นนี้ค่ะ
ไปหน้าแรงได้ แล้วก็ตาม ตาม แล้วตามรอบเกียร์ดูตอนตามที่อยู่ตามรอบ
ให้เห็นใกล้ๆนะคะ
ตามรอบเกียร์
อธิบายเรื่องการใช้เกียร์
ครับ
ไปอยู่กับป้าไหม ไปเป็นสาวโคราชไหม
รอบแค่หนึ่ง
<laughs> ไปเป็นสาวโคราชไหมลูก <laughs> เดินหนี ป้าไว้น่ากลัว คนอะไรน่ากลัว
ไหนมือเนี่ยมันตาม เราจอดปุ๊บมืออยู่นี่เงี้ยโอ้โหว่าง
แม้แต่เด็กยังหลอกไม่ได้อะคิดดู
มันจะหมุนตั้งหน้าไปหลังได้ ตามตำแหน่งนี้
อันนี้ก็จะเป็นอีก
นี่ไอ้ตัวนี้
โรงเรือนหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นของญาติพี่น้องที่อยู่ในละแวกเดียวกัน อันนี้น่าจะเป็น ลูกวัว ฮัลโหล Good morning โอ้นี่สองตัวนี้น่ารักจัง ไอตัวนั้นทำไมมันเป็นเหมือนรูปหัวใจเลย ตรงหน้าผากมันเหมือนรูปหัวใจ อร่อยไหมคะ โอ้ในตัวข้างหลังมันมองเว้ย
ถ้าว่าถ้าว่าไอ้ตัวนี้ดันไปหน้าสุดชุดมันจะเป็นหมุนตลอด
เมื่อกี้ที่เข้ามาก็จะเป็นแปลงหญ้า นะคะ แล้วก็จะมีวิธีปลูกกัน ทางโคราชก็จะมีฟาร์มหญ้านะคะ ที่พี่อ้อยเคยไปส่งมอบก็จะมีฟาร์มหญ้าที่ปลูกหญ้าขายอย่างเดียวเลยก็มีค่ะ หลายฟาร์มเหมือนกันค่ะ ในเขตโคราช แต่อันนี้ลูกค้าเขาจะปลูกส่วนตัวไว้สำหรับ เลี้ยงวัวของเจ้าของเองค่ะ ดูแล้วก็ ไม่น่าเหลือที่จะขายอะค่ะ เพราะว่าวัวก็ต้องกินอาหารทุกวัน แต่ก็ทุนทุนเหมือนลดต้นทุนไปในการซื้ออาหาร ลดต้นทุนไป ลูกค้าถึงได้ตัดสินใจซื้อรถแทรกเตอร์มาเลยค่ะ
แต่ถ้าส่วนมากเขาจะใช้อ่า
ต้องอุปกรณ์เครื่องช็อปหญ้าก็น่าจะเป็นทีมงานของ
ตามตัวนี้ ปั่นตลอดจะไม่ให้ตัวนี้ทำงาน
ของร้านที่ขาย อุปกรณ์ตัวนี้มา
เราเร่งมัน
แนะนำการใช้งานให้กับทางพี่สวัสดิ์อีกรอบหนึ่งละค่ะ แต่ตรงส่วนของพี่อ้อยก็ดูแลตรงเรื่องรถแทรกเตอร์
เกียร์ของเรามันสามารถช้าได้ไปหน้าได้ถอยหลังได้
ค่ะ
กลับได้
ใช่เรากดโลว่าง
อะไรนี่มันยกข้างมันก็จะหยุดไม่ใช่หรอ
ตัวไหนครับ
หยุดตัดไอ้ตรงเนี้ย
ไอตัวนี้จะไม่หยุดครับ
ไอ้ที่ว่ายกข้างขึ้น สูงแล้วมันไอ้ พี ที โอ มันหยุดไม่ใช่หรอหยุด
พี ที โอ จะไม่หยุดครับตัวนี้
ไม่หยุด
ครับ เว้นแต่เราเหยียบ
อันนั้นน่าจะเป็นรุ่น ที ซี สี่สิบแปด
อันนั้นสี่แปด
สี่แปดค่ะพี่
สิบแปดหยุด
สี่แปด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช้กับพวกโรตารี่
อันนั้นมันจะใช้กับโรตารี่ปั่นนา
ครับ
ก็นึกว่าหยุดเหมือนกัน
ตัวนี้เราจะมีคลัตช์แยกต่างหาก
<laughs>
ครับ
ครับเพราะเราจะใช้ตัวคลัตช์ตัวนี้หยุด ทำงาน
อันนี้แนะนำ
เห็นว่ามันมีอะไร
เรื่อง ground speed ยัง
บอกแล้ว
ได้ แต่นี้มี ground speed เหมือนสี่สิบแปด ค่ะ
ครับสามารถใส่ได้เลยหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ครับ อันนี้ไฟเปิดทางหลังนี่นะครับ
เจอทีเดียวได้ย่างครับ
เดี๋ยวพี่สวัสดิ์ลอง
คุณขับก็ค่อยนั่นเอาครับ
<laughs> พี่สวัสดิ์ลองขึ้นเลยค่ะ แล้วก็สตาร์ทแล้วก็ลองขยับรถดู
ครับลองเดินหน้าไปนู่นเลยครับ
ค่ะลองขับเลยค่ะ
เดินถอยหลังนะอย่าเดิน
เดี๋ยวคนขายไม่คนขายไม่สบายใจถ้ายังไม่เห็น
อย่าทำสีใหม่นะ
ค่ะ
ครับแต่ตัวนี้เราจะกดโลว่างสตาร์ท
เบาะเบาะปรับได้นะคะ เอาให้เข้ากับสรีระตัวเอง
ช้า เร็ว กดถ้าจะลงมาแล้ว
แข่งเหมือนกันนะ
เบาะ
คลัตช์จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ
สำหรับรุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ นี่ค่อนข้างจะสูงนิดนึง
ตำแหน่งเกียร์ อันนี้ว่าง
ทำงานอะไรวันนี้วันหยุด
หนึ่ง สอง
<laughs>
เซ
สาม อ่าว่าง
ถ้าถ้าไม่ว่างไม่ติดไม่ใช่หรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้าโล
ถ้าโลไม่ว่างค่ะถ้าเกียร์โลไม่ว่าง
โลไม่ว่างจะไม่ติด
ยกอุปกรณ์ก่อนค่ะ ยกใบดันก่อน ของปู
ไม่ได้เลยเนาะ
อันนี้ก็ลูกค้าลอง สตาร์ทเองค่ะขับเอง วันนี้น่าจะไม่ได้ทดลองไถแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าซื้อมาไว้สำหรับติดเครื่องช็อป เอ๊พาแกแกลองดันไหม ลองขับ ไกลๆหน่อย <laughs> เหมือนพี่แกยังไม่คล่อง
ตังไปวางไว้ ถ้ามันค้างอยู่มันจะสตาร์ทไม่ติด แล้วเราก็ อันนี้กุญแจถังน้ำมันนะครับ
อ๋อไม่ได้ใช้ไม่ไม่ได้ใช้ลูกเดียวกัน
จะจะใช้แยก เวลาไปไหนก็เอาไปคนละดอก
ก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะขอหยุดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะเป็นกระบวนการทำเอกสารค่ะ